สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงเวลาแล้วต้องกลับไปทำงาน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงบ่ายโมงพอดีพอดีแล้วพี่น้อง
เอาหมอยัง
เอาหม้อกระทะก็ได้อุ้ย
หมอเนี่ย
มันสิบ่อันนั้นติ
ฮะ
มันก็สิเต็มแล้วทั้งหลังรถแหม
เอาหมอเอาหมอน้อย
บ่เอาละบ่เอาละมันเต็มหลังรถแล้ว
ฮะ เอาแต่กะทิน้ำมันเนาะ
เออเอาก็ตั้งกระติกน้ำร้อนคันอยากก็ไปกินร้านเอาแค่นั้นแหละ
เออ
กินอยู่ห้องก็สิได้เก็บได้เมี้ยนได้ล้างถ้วยล้างชามคือเก่า พวมแต่งของพี่น้องพวมสิเดินทางไปบ้านแพงเบ้อก็ใส่สุดตาฮักเถอะวะ
เอาแต่คนงามเนาะ
<laughs> เออ เอาอันกระตาเสียผ้าลงไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวถอดปลั๊กข้างในห้องก่อน
ตอนก็กัน
ถอดปลั๊กพัดลมก่อน ห้องน้ำได้ ปิดอันนี้หรือเปล่า ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดไฟในตอนนี้ ไม่ใช่ละ หาไม่เห็น <laughs> ไป จะละเมอจะละเด โอ้ย <laughs> ถอดปลั๊กพัดลมแล้ว ปลั๊กอันนี้ก็ต้องถอด เพราะว่าอีกเป็นเดือนกว่าสองเดือนบุญละมั้งก็จะได้ลงมาอีก ค่ะ โอ้มันเมียนขยะตัวนี้ เดี๋ยวสิถืออันนี้ให้ขันหันแม่ถือนั่น กระเป๋า ขนาดเอาไปลงไปยกนึงเลยเด้อเนี่ย หมดยัง หมดแล้วตัว
เอาน้ำกิน
น้ำจะขวดนะ
อุ๊ยทุเรียน
กินไหม ตัวเองก็กินทำไม ถือไปด้วยกินไปด้วยก็ได้ หรือจะนั่งกินตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
บ่บ่ยังบ่ได้อุ้ยอิ่มอยู่
เออเอาไปกินในรถก็ได้ <laughs> อ๋อนะสองขวดพอนะ เอาเอาเอากระเป๋ามาอีกสิหิวเอาถุงใดก็ได้มาสิหิวถุงนึง
นี่ถุงขยะ
ฉันห่อน
เครื่องส่งเครื่องชาร์จเอาแล้ว
ร้อนร้อน สายชาร์จเอาหรือยัง
แล้ว
โอเค อ่ะถ่ายแม่ติ๋มกันพี่น้อง ของกำลังมันยุ่มมันย่วย <laughs> ใส่รองเท้าไหนรัดส้นบ่ เอาเอามาว่างมานี่ก่อนเดี๋ยวสิถือให้ เดี๋ยวพอสิถือขยะไปทิ้งให้
หมดไป
หมดแล้วเพียอยู่แขนเพีย
หมดเลย ถอดปลั๊กกัน ถอดปลั๊กอหย่างทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย ทีวีพัดลมอะไรถอดหมด อ่ะ ล็อกบ้าน ไฟเฟยปิดโอเคเรียบร้อย
ห้องน้ำล่ะ
ปิดหมดแล้วเข้าไปดูแล้ว เอา ไปค่ะพี่น้อง เออกะสิฮอดเข้าค่ำแน่พุ่นละเข้าเจ้าบ้าน พี่เห็นปลาทูปะคะหนูเอาปลาทูมาให้
ขอบคุณค่ะยัง
พอดีไม่อยู่บ้านแล้ว อีก อีกหลายอาทิตย์อยู่กว่าจะได้มาก็เลยเอาปลาทูมาให้ ครับ เอาปลาทูไปให้แม่บ้าน
อืมหายแล้วลูก กำลังเดินทางค่ะ
กับแม่บ้านผู้นี้ล่ะเก็บรองเท้าให้เฮาน่ะตอนเขาเจ้ามาคัดพื้น
เออไม่ถึง
ชั้นไหนอะแม่
เอา
ยังไม่ถึง
เอาเลย
ชั้นสองตัวนี่ อ้าวผู้ใดมากดไว้ <laughs> ผู้ใดมากดไว้บ่หัวชั้นสอง มันเลยเปิด ได้
ได้มาถึงพอดี
เออ มาโทรมาบอกแล้วตะกี้ กล่องขาวๆนี่แน่เลยแม่จะเอาขยะไปทิ้งบ่ ก็เอาถุงเออถุงใหญ่ว่างไว้ก่อนเอา นี่ไง ถึงแล้วถึงแล้ว สิพาไปจอบไปยาติมเอาขยะไปทิ้งนะ มองติดวัดนะพี่น้องมองทิ้งทั้งขยะนั่นติดวัดมา ไปผู้น้อยๆเออไป เออคนน่ะผู้น้อยๆ ปึ๊บ อืมอืมสิบ มาแล้วมาแล้วปึ๊บชุดใหม่เพิ่นได้หันชุดใหม่เพิ่นหัน เอาไปล้างมือนี่ล้างมือถังดำๆขันแดงๆนั่น นี่เราถ่ายแล้วยัง ทำให้ติ๋ม เออเออโอ้ย เออไปไปหอบของต่อ
เอาหมดไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปทำงานกันเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า นี่ล่ะแม่บ้านผู้ดูแลให้พี่น้องโอ้ย ผู้ดูแล ห้อง เก็บของเก็บหยังกัน โทรบอกไลน์บอกเลา เราก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เพิ่น รองเท้าอยู่หน้าห้อง ยามเขาเจ้าขัดพื้นก็มีแต่เลาเก็บให้ หอบแต่ถุงไปไสก็ได้เพียอยู่มือข้อยขาหญ้าหนึ่งโอ้ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เดี๋ยวแม่วางของก่อนแล้วก็ มาถือช่วยหน่อย มาแกะออกจากแขนให้หน่อยมันเอาออกไม่ได้ ถืออันนี้ก่อนกุญแจอยู่นิ้วก้อยเพียเอาออกบ่ได้ เออเอาเอาเอาวางไว้ ใส่กระเป๋าถือกระเป๋าเอากระเป๋าก่อนเออ อ่ะเอาใส่หน้าลงเด้อเอาใส่ข้างหน้าเด้อ เอ้ยนกก็มาฉี่ใส่รถฉัน อ่ะค่ะพี่น้อง อันนี้หนูก็ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยแต่ว่า หนูคิดว่า เดี๋ยวไปนำหมอลำอีกจักปีก่อนจั่งสิเอาไปเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าที่แน่ๆต้องไปทำอันนี้แหละให้มัน ให้มันปิดง่ายๆกระโปรงข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวไปบ้านแพงก่อนค่อยไปทำอันนี้ถ้าไปนำหมอลำอีก ถอยตำนั่นตำนี่อีกเอาให้มันนั่นซะก่อนจั่งไปเปลี่ยน อึ๊บ ถ้าเปลี่ยนมันรอหลายวันหนูขี้เกียจรอไง แต่ว่าคันนั้น คันเฮ็ดแต่อันข้างหลังเลยมื้อเดียวมันแล้ว อันนี้ซั่วสิไปสั่งของซั่วสิไปถ่าย โอ้ยร้อน อ่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะเจอกันบ้านแพงเนาะมื้อแลงพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ำๆพู้นล่ะทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะ บ่รู้ว่าไฟนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดแล้วไปเด้อ ยังว่าคิดยากอยู่นี่ ว่าสิเข้ามาติดมื้อนี้ให้ อ่ะค่ะพี่น้องโอเคค่ะเจอกันบ้านแพงนะคะ